สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ได้ไหมคะไหลให้แม่นิดนึงลูก
สองไหล่สองไหล่
สองไหล่
เอียงซ้ายเอียงขวางนิดหน่อย
พี่ฟอสพี่ฟอสพี่ฟอสซ้อนซ้อนหันหน้ามาทางไม่ใช่
ฟอสหันมาเนี่ย
แต่ไม่ต้องเอียงมากเออ อ่ะเริ่มค่ะ
อ๋อนี่ฝั่งฝั่งนี้เออ สองไหล่
สองไหล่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 
อ่ะวันสุดท้ายแล้วค่ะ
ครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
หมายถึงว่าวันนี้ที่แบบว่าซีรีส์จบแล้วใช่ไหมฮะเศร้าครับเศร้า จบซะแล้ว
ทำไมคิดถึง
อะไรนะฮะ
คิดถึง
เศร้าไม่มีอะไรให้ดูแล้ววันอาทิตย์
เดี๋ยวเขาก็มีซีรีส์ใหม่ค่ะ จี เอ็ม ที วี นี่อันดับหนึ่งอยู่แล้ว เออ พี่ถาฟังอยู่ไหม
หลังจากที่ผ่านแบบโห
หลายเดือนเนาะ
กับซีรีส์เรื่องนี้พอวันนี้
ครับ
ต้องมาดูตอนจบกับแฟนๆแล้ว
ครับผม
ครับ
นอกจากความเศร้ามีความประทับใจอะไรบ้างคะ
ก็น่าจะจำเรื่องนี้ไปอีกนานฮะ
ทำไม ยิ้มทำไม
พี่มาร์คมีความประทับใจอะไรกับซีรีส์เรื่องนี้บ้าง
ประทับใจก็เอาจริงๆก็ประทับใจความสัมพันธ์ของทุกๆคน ไม่ใช่แค่ หก คนนี้แต่แบบว่าเป็นทุกๆคนที่อยู่ในองค์กรทั้งผู้กำกับทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดง หก คนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเราใช้เวลาด้วยกันหลายเดือนมาก จนแบบว่ามันทำให้เราสนิทกันมากขนาดนี้ครับก็เลยประทับใจตรงนี้
ใช่
แล้วก็หล่อหลอมพี่มาร์คให้เป็น
ใช่
เป็นมาร์ค
หล่อหลอมทุกคน
ใช่
จนเป็นวันนี้
สนิทกันจนเกินรู้สึกว่าสนิทเกิน
อ่า
ใช่ อย่าสนิทมากกว่านี้เลย ใช่
ครับ วันนี้จูมาหล่อครับ
เออ
เพราะว่าเดี๋ยว
ให้พูดถึงพี่
อ๋อ
อ๋อจะขายเหรอ นี่จะบอกอะไรให้นะ
เอาเอาพูดหยุด
จะบอกอะไรให้
หยุดนี่หยุดหยุดก็อย่างนี้คือวันนี้จูเดินออกไปเอาแบบ inner จูเลยนะ inner จูคือแบบ
พี่คนพี่คน
หล่อแบบชอหออ่ะ
อ่ะ
หล่อหล่อชอหอ
ชอหอคืออะไร
ชอหอ
อ๋อโอเค
หล่อหล่อแบบชอหอเลยมีคนตะโกนขึ้นมา จูจูสวยมากนี่เดินอย่างนี้เดินอย่างนี้เลยอ่ะพูดถึงซีรีส์
อ่ะ
อ่ะ
หกอยู่กันมา หก เดือน
ครับ
กับผู้ชมนะอยู่กันมา หก เดือน แต่ว่ากับนักแสดงแก๊งเนี่ย
ปี
แปด
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเหรอถึงเหรอ
นานมาก ถึงถึง
ตั้งแต่อ๋อตั้งแต่เวิร์กช็อปใช่ไหม
นานมาก นานมากๆ
อ่า
แต่ไม่นานเกินไป เออ
แต่ไม่เอานานกว่านี้แล้ว
แต่ไม่เอานานกว่านี้แล้ว
ปวดหัวมาก
สนิทเกินไง
สนิทเกิน
สนิทมาก
แบบนั้นไหมคะ
สนิทเกิน
ก็ได้เพื่อนที่จะอยู่ด้วยกันได้อีกประมาณกี่กี่ปีดีขอคิดก่อน อีกหลายปีแล้วกันอ่ะอีกหลายปี
ไม่ต้อง ต้องคบกันอีกนานเพราะความลับอยู่ในโทรศัพท์ของทุกคน
แต่ แต่แต่มึงเนี่ยไม่นานแน่
มึงก็ไม่นานหรอก
มึงเนี่ยไม่นานแน่
อ่ะก็คือหนึ่งปีที่อยู่ด้วยกันมา
ครับ
ทำให้แบบความสัมพันธ์เป็นยังไง บ้างคะหกคน
คือเราสนิทกันมากแล้ว
ดีครับ
สนิทกันมากครับ
ก็คือ เคมีของเราเวลาเราไปแบบว่าไปทำงานด้วยกันอ่ะมัน
ชุดฉาด
ให้อันนี้ให้คนอื่นเขาพูด
สีสัน อ๋อเหรอเหรอ
คือเคมีเคมีตอนเราทำงานด้วยกันมันค่อนข้างที่จะแบบลงตัวมากๆ คืออย่างเช่นเรามาทำงานเนี้ย
กลมกล่อม
Perfect ten Liner BYE NIOR Fan Party กับ BYE NIOR After Party อ่ะก็เวลาทำงานก็มีก็ smooth มากๆ เพราะเหมือนกับทุกคนมันทำงานกันมาจนมันลงล็อกกันมาก ๆแล้ว ใช่
ลื่นลื่นปื๊ด
ใช่รู้ใจกันมาก
feel แบบ perfect มากครับวันนี้
ใช่ครับ
อ่ะพี่บุ๊กล่ะคะ
ครับผม
ประทับใจอะไรมั่งคะกับซีรีส์เรื่องนี้
ก็เอาจริงๆซีรีส์เรื่องนี้ก็พาพวกเรามาไกลมากๆครับผมก็อยากจะขอก่อนอื่นเลยก็ขอขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับที่ติดตามตั้งแต่ อี พี แรกเลยจนถึง อี พี นี้นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับผมใช่แล้วก็ประทับใจความสัมพันธ์ครับอย่างที่บอกแหละเหมือนเราสนิทกันเกินไป ทุกวันนี้ไอ้เพิร์ธจิ้มตูดบุ๊กไม่รู้กี่รอบเลย
คือเอาจริงอ่ะตอนแรกอ่ะไม่เคยคิดเลยว่าเพิร์ธจะซนขนาดนี้
เออ
แต่
เพิร์ธติดแกล้ง
ไม่ไม่ไม่ครับผมโดนพี่แกล้งก่อนก็เลยก็เลยต้องป้องกันตัว
โอ้โห
เรียนรู้มาจากใคร
อยากติดกล้องไว้ข้างหลังมากเลยนะ
ใช่ไหมต้า
ใช่ครับ
ครับ
เรียนรู้มาจากพี่ๆในกองครับ
ใช่ครับ
ต้าบอกแล้วอย่าโตไปเป็นเพิร์ธคือถ้าโตไปอ่ะ
ทำไมมันโตเป็นเพิร์ธมันไม่ดียังไงโตเป็นเพิร์ธมันไม่ดี
เป็น ฮะ
พี่ผมก็นิสัยดี
ให้พูดไหมล่ะเออให้พูดไหมล่ะ
เออ
โตไปเป็นเพิร์ธเนี่ย
ครับ
เรียกได้ว่าเพิร์ธมีคนเดียวในโลกก็พอแล้ว
ชาวล็อก เออ
ส่วนบุ๊กก็มีคนเดียวในโลกก็พอแล้ว
มึงก็คนเดียวพอเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าไม่มีใครเท่เท่านี้ละเอ
เอ อ
อ
ว่าจะมาขายเท่อีกแล้ว
อ่ะอ่ะพี่ฟอร์ดค่ะ
ครับผม
ประทับใจอะไรบ้างคะ
โอ้ทุกอย่างเลยครับเหมือนได้เพื่อนเพิ่มได้น้องที่สนิทมากๆเพิ่มครับแล้วก็ประทับใจซีรีส์มากๆครับ happy สุดๆแบบว่าซีรีส์โอ้ยอยากให้จบเลย
อืม
แล้วหันมามองทำไมอ่ะ หันมามองทำไม
ใช่ฮะรู้สึกว่าเออน้องๆทุกคนน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออแต่มันยาวมากนะยี่สิบสี่ตอน
ใช่ฮะ
คือจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้สมัยนี้คนเราก็ดูซีรีส์กันอย่างมากเฉลี่ยก็แปดถึงสิบสองตอน
ยี่สิบสี่
อันนี้ยี่สิบสี่คือสามถึงสองเท่าของที่มันแบบว่าเป็นอยู่ปัจจุบันเนี้ย
ใช่ครับ ครับ
ครับ
ก็ต้องถามคนดูว่าคนดู happy ไหมกับยี่สิบสี่ตอนที่ผ่านมาก็
อ่า
ใช่
หวังว่าการดูยี่สิบสี่ตอนของทุกคนจะทำให้ทุกคนอิ่มเอมใจมีความสุขมีความสุขแล้วก็ได้รับอะไรกลับไปครับผม
อ่า ได้รับอะไรกลับไปบ้างใช่ครับ
ครับ
อ่ะน้องต้าครับประทับใจอะไรคะ
ครับน้องต้านะครับประทับใจหลายหลายๆอย่างนะครับเอาจริงๆทุกๆเรื่องเลยครับในกองนี้นะครับชอบ ทุกอย่างเลย พี่ๆทุกคนด้วยครับรู้สึกว่าได้เรียนรู้หลายๆอย่างจากพี่ๆครับผมก็เป็นสิ่งดีๆที่ผมสามารถเอาไปใช้ได้
ครับ
แล้วจะลืมไหมไม่ลืมแน่
ครับ ไม่มีทางลืมพี่ๆแน่นอนครับผม
ใช่แต่แต่เรียนแต่เรียนอะไรมาจากเพิร์ธทิ้งบ้างนะ
ใช่ครับผม
เรียนรู้เยอะไหมคะจากพี่เพิร์ด
ทิ้งบ้าง
ครับเออเรียนรู้
พี่ต้าเรียนรู้จากพี่เพิร์ดเยอะไหม
เรียนรู้เยอะครับผม
ครับ
สอนแต่สิ่งดีๆให้น้อง
ๆเออ
ครับผมก็รู้สึกขอบคุณครับรู้สึกขอบคุณทุกๆคนนะครับอยากขอบคุณทุกๆฝ่ายเลยครับผม
ครับ
ถือว่าเป็นการต้อนรับที่ดีเพราะว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรก
ใช่ เปิดมาก็สุดยอด
อ่ะพี่เพิร์ธครับ
น้องเพิร์ธ
ก็อย่างที่บอกไปว่าก็อยู่กันนานมากๆกับซีรีส์เรื่องนี้ก็รู้สึกผูกพันแล้วก็วันนี้มันมาถึงวันที่จบแล้วก็แอบใจหายนิดหน่อยครับเพราะว่า
จริง
ต่อไปทุกวันทุกๆอาทิตย์มันก็จะไม่มีสายรหัสแล้วอะไรแบบนี้ก็
เศร้า
เออมันก็รู้สึกใจหายครับแต่ก็รู้สึกสนิทกับทุกคนมากๆครับ
พี่เพิร์ธเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันที่กับการมาเล่นซีรีส์
เยอะมากครับเพราะว่ามาที่นี่เหมือนกับอยู่ในสงครามตลอดเวลาไม่ว่าจะทำงานหรือว่าอะไร
ทำไมอ่ะ เราต้องสู้รบขนาดนั้นเลยเหรอ
ขอโทษนะใครเป็นคนก่อสงคราม
สองคนเนี้ย
โอ้ยเสียงก็ไม่มี <laughs> ยังไม่เริ่ม
ทำไมอ่ะทำไมเราต้องรู้สึกว่าสู้รบขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็น่ารัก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 อ่า
ครับใช่
ครับผม
อ่ะแล้วพี่ๆอะคะ
ครับ
น้อง
น่ารักครับ
หวังหวังว่าจบจากสายรหัสเทวดาไป พวกเราหกคนจะเวียนมาเจอกันอีก แต่อย่าบ่อย <laughs> อย่าบ่อย ครับ
ๆพวกคุณสนิทกันมากเนอะ
สนิทกันมากครับสนิทกันมากมากคุยกันได้ทุกเรื่อง
เช่น
เช่น
อะไรที่ในเรื่องนี้ที่ทำให้รู้สึกว่าพวกคุณแบบความสัมพันธ์ดีขนาดนี้
คือน่าจะด้วยระยะการถ่ายทำแล้วก็ด้วย
ความสนุกในกอง
ความสนุกในกองเนื้อเรื่องตัวละครของเราแบบพอพอตัวละครแต่ละคนมันเข้ามือครับมันก็ทำให้การทำงานมันเรียกได้ว่าสนุกมากขึ้นเยอะมากๆ
จริง
จากวันแรกที่แบบ อาจจะยังไม่ได้รู้จักมักจีกันพอรู้จักกันมากขึ้น มีอะไรรู้สึกอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆในแก๊งไหมคะ มาร์คอยากบอกอะไรกับอีกห้าคนไหมคะ
บอกอะไรเหรอครับอืมถ้าถ้าเป็นรวมๆก็เอ่ออยากขอบคุณที่แบบว่าเราได้มาร่วมงานกันเพราะว่าเอ่อซีรีส์เรื่องนี้ก็ทำให้ผมเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันก็แบบว่ากล้าแสดงออกมากขึ้นเป็นคนอะไรนะเอาไปอ่ะ
ครับ
พูดไป
ก็กล้ากล้าแสดงออกมากขึ้นแบบว่าเล่นมากขึ้นเปิดใจมากขึ้นเนี่ยก็อยากขอบคุณทุกคนครับ
พูดไป ครับ
แล้วก็สำหรับเพิร์ธก็
เพิร์ดเพิร์ด
ก็จงก็หมายถึงหมายถึงหมายว่าสำหรับเพิร์ธก็ซนให้น้อยลงหน่อยนะครับ
ครับผมก็อยาก
เรายังเรายังไม่
ยังไม่ได้ถามเพิร์ธยังไม่ได้ก็ซนให้น้อยลงหน่อย
ใช่ครับ
ผมแค่นี้ครับ
แล้วฝากฝากอะไรถึงจูหน่อยฝากอะไรถึงจูหน่อย
ไม่บอกพี่จูหน่อยเหรอ
ก็เมื่อกี้ก็ขอบคุณรวมๆไปแล้วไง
อ่าพี่พี่จูน่ารักขึ้นไหมอ่ะ
พี่จูก็พูดเยอะขึ้นครับก็น่ารัก
เราเรามาร์กน่ารักไหมมาร์กน่ารัก
พี่จูพูดเยอะขึ้นอีกเหรอ
อีกไม่ก็ก็น่ารักเหมือนเดิมเขาน่ารักเหมือนเดิมครับ
อ่ะพี่จูเหรอครับอยากบอกอะไรกับท่านคะ
จูครับโชคดีไว้เพื่อน <laughs> โชคดีไว้เพื่อน ขอให้หลังจากนี้การทำงานแต่ละคนใน part คู่ของแต่ละคู่เนี่ย ไปไกลยิ่งขึ้นแล้วก็ในปีหน้าที่มีโปรเจกต์เดี่ยวกันเนี่ยของแต่ละคนนะก็ขอให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็อย่าไปซนอย่างนี้ที่ไหน เดี๋ยวเขาจะว่าเอา เออ
ใครเป็นพิเศษไหมคะ
ฮะ บอกถ้าให้พิเศษนะ มองมองนะมองตากูมองตากูเพิร์ดมองตา ใช่ใช่ก็บอกเป็นพิเศษแล้วกันคนที่มองตาอยู่ตอนนี้ บอกเป็นพิเศษนะ
พี่บุ๊คล่ะคะ
เออขอบคุณแล้วกันครับ ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเป็นสีสันในช่วงหนึ่งของชีวิตจนบางทีอาจจะมากเกินไป
ครับ
แต่ว่าดีครับดีดีดีก็ขอบคุณมากๆครับผม
ครับ
คือใครให้สีสันพี่บุ๊คมากเกินไปคะ
ตอนแรกๆก็เป็นเพิร์ธ
อ่า
หลังๆมาร์กนี่ก็ไม่เบานะ มาร์กนี่เริ่มละลายแล้ว
อ่า
น้ำแข็งขั้วโลกเริ่มละลายแล้ว
อ่า
เออตอนนี้ก็เป็น new มาร์กแล้ว
อ่า
ครับ
พี่ฟอล่ะคะ
ครับผมก็ขอบคุณ อะไรก็ตามที่ทำให้เราได้มาเจอกันนะแล้วก็รักกองรักกองนี้มากครับผมก็หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกเพราะว่าเราทุกคนไปด้วยกันไปได้ไกลนะฮะ
ครับ
อ่ะซีซั่นสองไหม
พักแล้ว
มีเหรอยังไงอะพี่ฟอยังไงอะ
ก็อย่างที่จูบอกว่าปีหน้าเนี่ยแต่ละคนก็จะไปเล่น part คู่ของตัวเองแล้ว เพราะฉะนั้นคิวเราก็คงอาจจะลำบากอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยเดินไปตามเส้นทางของตัวเองในอนาคตให้อย่างดีที่สุด happy happy ยินดีที่ได้รู้จักทุกคน
ลุ้นไหมมีโอกาสลุ้นไหมคะ part สอง ลองหันไปฝั่งนู้นดู
เอ๊ะ
ไม่แน่นะ
กิฟกิฟกิฟครับ กิฟอยากทำไหมครับ
หันไปบอกกิฟดู
อ่ะกิฟถามกิฟตรงๆเลย นี่ถือว่าเป็นสื่อนะ
เออ
ถ้าสมมุติว่าต้องทำซีซั่นสองสนใจมากำกับไหมครับ
อ่าพี่นิวพี่นิวพี่นิว
แต่ว่ามันก็ต้องเปลี่ยนรุ่นไปเลยหรือเปล่า คือมันก็แก่ๆกันแล้ว
โอ้โหคือคือไม่อยากเจอกันเลย
ใครยังไม่จบก็ยังสามารถเล่นต่อได้
อันนี้ปีหนึ่งนี่ปีสองอ่ะ
แล้วนี่ก็ไปแล้วดิ
บ๊ายบาย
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 เมื่อกี้ไม่โดนจำจำว่าตก
ว้าย ขอบคุณครับ
อ่ะก็รอลุ้น
ขอบคุณนะขายของ
พี่นิวพอจะลุ้นขึ้นไหมคะ
อะไรนะครับ
พอจะลุ้นขึ้นไหมคะ
พอจะ
ลุ้น
ลุ้น
ลุ้นว่าจะมีซีซั่นสองไหม
เป็นไงบ้างครับ
พี่ถาว่าไง
รอลุ้นดีกว่าครับ รอลุ้นดีกว่าครับ รอลุ้น
ดูไปครับ
ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตละกันนะ
ครับ
มันอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้
อ่า
ต้าล่ะคะอยากบอกอะไรกับพี่ๆอีกห้าคนที่เหลือ
โอ้ มีเวลาสักคืนหนึ่งไหมครับผม
เฮ้ย
พี่มีเวลาต้ามีเวลา
คืนนึงเลยเหรอ
คืนหนึ่งทำอะไรเล่นเกม
ใช่เดี๋ยวนั่งเล่นเกมให้ดูครับ
อ่า
ได้ครับก็อยากขอบคุณพี่ๆครับ ขอบคุณทุกๆอย่างแบบ เออรู้สึกว่าหลัง การได้มาเล่นซีรีส์เรื่องเนี้ยทำให้ผมเปลี่ยนไปเยอะมากครับผม เอ่อทำให้ตัวผมเปลี่ยนเป็นคนที่สดใสขึ้น
อ่า
แบบ รู้สึกว่ามีพลังบวกเยอะขึ้นในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ยิ้มได้เยอะขึ้นเวลามาเจอหน้าพี่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับต้า
ผมรู้สึกว่าพี่ๆทำให้ชีวิตผม perfect ครับ
ครับต้า ทาง YouTube จี เอ็ม ที วี Record นะครับ วันนี้ Perfect
หรือดูย้อนหลังได้ที่
ดูทาง วี ที วี ครับเออ
ครับ
คนสุดท้ายป้าเปิดไปดีมากเลยค่ะพี่เพิร์ธมีอะไรจะบอก
ข้าม เราเล่นก็เออจริงๆก็อยากจะให้ทุกคนเออประสบความสำเร็จในอาชีพการงานต่อไปขอให้พี่แบบ
โอ้โหโอ้โหอาวุโสมาก
ใช่
โอ้โหโหเป็นพระเลย
ก็ขอให้พวกพี่ๆแบบทำอะไรก็ดังๆ ปังๆไปหมดรักมากรักเหมือนพี่น้องกันจริงๆมากๆเหมือนคลานตามกันออกมา
ครับ
เออ
จริงๆไม่ได้ดื้อเลยไม่ได้ดื้อกับพวกพี่ๆแต่ผมอยากจะเป็นสีสันให้กองมันทำงานออกมาแล้วก็ flow
เออ
ไม่มีความเครียด
ไม่มีความเครียด
ว่ามันไม่ มันไม่ flow ตอนมีมึงอะ ไม่ flow ตอนมีมึง
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่เพิร์ธ
มันไม่ได้ไม่ได้มีมีแนวทางของตัวเองก็ได้ครับ
เออ
เพิร์ธหลักฐานเยอะมากเพิร์ธจะพูด
เพิร์ธเนี่ยเขาเป็นวิถีวิถีชาวร็อก
คิดก่อนนะ
อ่า
ชาวร็อกเนี่ยเขาจะมีเขาจะมีคติประจำใจ
แปลว่า
Life is free
เออ
แปลว่าชีวิตเนี่ยเป็นอิสระ
เออ
เพิร์ธเนี่ยอิสระภาพ อยากจะเดินไปตรงไหนก็เดิน พูดอะไรก็พูด อยากจะนอนตรงนั้นก็นอน
เป็นอาชีพที่มันต้องใช้ความอิสระ
เออ
การแสดงออกมา
ได้
มันก็เลยต้องทำตัวให้มันเป็นอิสระ
เป็นนกเป็นนกไม่เล่าหลังอะเป็นนก เป็นนก
ปกติคุณก็ในกองอื่นๆคุณก็ไม่ได้เป็นขนาดนี้
มัน
ใคร spoil
มันทำไม่ได้ครับพี่
อ๋อ
มันเห็นท่าแท้กันหมดแล้วเลย
อ่า
อ่ะ
ครับ
วันนี้มีแฟนๆมาดูด้วย
ใช่ครับ วันนี้ก็เป็นงาน Perfect ten Liner by Nia
ครับผม
Fan Party ครับ บัตรก็โซเอาแล้วนะครับ แล้วก็งานพรุ่งนี้เหมือนกัน After Party ก็โซเอาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ต้องแบบว่าขอบคุณแฟนๆ มาก ๆ ที่รักและ support แบบพวกเราทั้ง หก คนมาก ๆ มาก ๆ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ หก เดือนแล้วครับ ขอบคุณมาก ๆ ที่ติดตามดูพวกเรานะครับ แล้วก็ขอบคุณมาก ๆ ขอบคุณพี่ ๆ สื่อทุกคนแบบจริง ๆ เลยที่อยู่กับเรามา โอ้โห
นาน
เห็นเห็นหน้ากันจนแบบว่าคุยคุยกันแบบทุกสะสองสามเดือนอ่ะ
อ่า
ต้องแบบมีหลายทีอ่ะขอบคุณมาก ๆ ครับที่ให้ความสนใจพวกเราครับ ขอบคุณมากๆ
ครับ
อะไรนะครับ อะไรนะจ๊ะ
ออนไลน์ออนไลน์
อ๋อใช่
อนไลน์
ใครที่ไม่มีบัตรก็สามารถที่จะซื้อได้ทาง Thai Ticket Major นะครับ เป็น live streaming นะครับ
ใช่ครับ
อย่าลืม
วันนี้จะได้เห็นอะไรบ้างนอกจากว่าจะได้ดูตอนจบแล้วตอนจบด้วยกันแล้ว
คือเราจัดมา สอง งานแล้วก่อนหน้านี้ เป็น first date กับ mid term คราวนี้เป็น
ครับผม
BYE NIOR ก็เรียกได้ว่าบรรยากาศโดยรวมมันคือการ
ดู
อำลา
อำลา
อำลาครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะส่งตัวละครของเรากลับนิยายแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็ก่อนที่จะกลับเนี่ย
ครับ
ยังมันมีคำว่าปาร์ตี้อยู่
ใช่
พวกเราก็จะปาร์ตี้กันให้สุดเหวี่ยง
ใช่ครับ
ก่อนที่พวกเราจะแยกย้ายกันไปครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็รอดูว่าโชว์ปาร์ตี้ที่เราเตรียมมามันจะมันจะคุ้มค่ากับการสั่งลาแค่ไหนครับ
อ่า
ใครจะเสริมไหมคะ
ได้เห็น react แล้วกันนะ
พี่เขาบอกว่าปาร์ตี้พี่ฟอสเตรียมปาร์ตี้ขนาดไหนคะ
เออ โอ้สุดๆฮะ
ใช่ครับเพราะฟอสแปลว่าสนุกครับ
แน่นอนเลย
Confirm ครับ
confirm จริงครับฟอสแปลว่าสนุก
ก็เพิร์ดแปลว่าอิสระ
เออใช่แปลว่าอิสระ
อะไรนะ First is free
Life is free
Life free ฟอสแปลว่าสนุกฮะ
เตรียมเตรียมพร้อมใช่ไหมคะเพราะว่ามีสองวัน
ใช่ครับ
ครับ
สนุกทั้งสองวันเลยฮะใช่
อ่ะเห็นมีตุ๊กตาด้วยของ
ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะตุ๊กตาก็คือออกมาครบแล้วครับ
ใช่ครับ
ของของตัวแรกก็จะเป็น
ผมมาฟอก
มาฟอก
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 เป็นแก๊งหน้าเจ้าเล่ห์
ใช่
เป็นแก๊งหน้าเจ้าเล่ห์
ตัวที่สอง
โดเมีย
โดเมีย
นี่ดื้อหน้านี่ดื้อมาก
อันนี้ดื้อ
แต่เหมือนมากเหมือนเพิร์ต้ามาก แล้วก็ตัวล่าสุดที่เพิ่งคลอดออกมาครับก็คือจัมโม่ครับ
จัมโบ้จัมโบ้นี่จะหน้า
จัมโม่จ้ะ
จัม
จัมโม่จัมโม่จัมโบ้ยืนอยู่นี่
ทำไมล่ะ
จัมโม่
จัมโม่ครับจัมโม่มาจากจัมโบ้กับมาร์ค
จัมโบ้
โอเคค่ะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ